สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับตุ๊ต๊ะ My Family นะจ๊ะ มื้อนี้ก็จะมาวางแผนการเลี้ยงงัวเนาะค่ะ มีหยัง แต่ละปีเราต้องเตรียมอิหยังแน่เนาะค่ะ นี่ เราต้องมีฟางจ้า ฟางเยอะมาก เยอะพอสำหรับที่งัวเราจะกินนะคะ อันนี้งัวต๊ะก็ 24 โต ก็จะมีฟางอยู่หนึ่งสองโกดัง อยู่บ้านก็มีจ้ะ อันนี้จะเป็นฟางนาปัง อันนี้จะเป็นฟางนาปีค่ะ แล้วก็จะมีคอก มีคอกที่แข็งแรงปลอดภัยเนาะค่ะ บ่ให้ถืกฝนถืกแดดเนาะค่ะ มีหลังคา แล้วก็มีประตูปิดมิดชิด แข็งแรงทนทานนะคะ ก็บ่ทนทานเนาะค่ะ ห้างเราก็ซ่อมค่ะ มันเก่าแล้วมันก็ผกเนาะ ใหม่เนาะจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ มื้อนี้ก็กินฟางอย่างเอร็ดอร่อยเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นฟางข้าวนาปังเด้อจ้ะ ให้เพิ่นกิน แบบนี้เลย จะมีแม่ลูกอ่อนอยู่อีกคอกข้างหลังจ้ะ มันจะเฮ็ดคอกแยก เพราะว่าเพื่อบ่ให้ลูกแบบว่าเต็งกันจั่งซี้เนาะค่ะ ทับกันแล้วงัวน้อยก็สิตาย ก็เลยได้แยก แยกไปไว้ข้างหลัง สิพาไปเบิ่งข้างหลัง อันนี้จะเป็นคอกแม่ลูกอ่อนค่ะ เราจะแยกไว้แบบนี้เลยเด้อค่ะ นี่ เพราะว่าถ้าไว้นำกันเดี๋ยวจะทับกันเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็กินหันหลังให้เฮาอย่างดี ผอม งัวผอมจ้า อันนี้จะเป็นคอกใหญ่แม่นบ่ค่ะ เฮาก็เฮ็ดคอกแยกออกมาแบบนี้ เวลาคลอดเฮาก็ไว้แยกคอกนี้ค่ะ แล้วก็เอาฟาง เวลางัวจะคลอดเราจะเอาฟางปูจนหมดเลยเด้อค่ะ บ่ให้เห็นขี้งัวเลยเด้อค่ะ เพราะว่างัวจะได้สะอาด แล้วก็มันก็บ่สกปรกเนาะค่ะ มันจะดีสำหรับงัวแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ เราต้องเฮ็ดแบบอนามัยแหน่จักหน่อยเพื่อความปลอดภัยจ้า ยืนเรียงแถวไล่ซ้ายพุ้นนะคะ กินฟางหันหน้าไปทางนั้น เบื้องหลังค่ะ เบื้องหลัง <laughs> นี่ค่ะ กำลังกิน กินแบบแซ่บๆ มื้อนี้มีของหวานมาฝาก มีกล้วยนำเด้อ มีกล้วยสุกค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า